รูปแบบก็จะออกเป็นแบบนี้ ดังนั้น อ่ะตัวนี้นะครับ แต่เป็นตัวนี้ คลิกที่ตัวงานคลิกขวา enter base point กดที่ตรงนี้ นะครับ ตัวงานของมันก็จะบิดที่ตรงนี้ รูปทรงก็จะออกมาที่ตรงนี้ นะครับเห็นไหมฮะ รูปแบบก็จะต่างกันไปนะครับเดี๋ยวกลับขึ้นมาที่ SE นิดนึง ไปที่ realistic ให้เห็นกัน นะครับนี่นะฮะ รูปแบบของเกลียวตามนี้นะครับ รูปแบบของเกลียวจะตามนี้ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับผม เจอกันอีกครั้งนะครับกับการใช้งานโปรแกรม AutoCAD วันนี้นะครับตามที่รับปากหลายๆท่านเอาไว้ จะมาพูดถึงการทำเกลียวไม่ใช่การทำเกลียวสิปัญหา นะครับ เรื่องของการทำ ชิ้นงานเนาะให้เป็น ลักษณะเกลียวนอกเกลียวในเนี่ยเกลียวตัวผู้เกลียวตัวเมียอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยนะฮะทำไมมันติดปัญหา นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาพูดถึงด้วยนะฮะแล้วก็ เอาเป็นว่าใครที่น้องๆคนไหนที่ตามกันอยู่นะครับ ก็จดเลยนะว่าวันนี้เราจะพูดเรื่องอะไร เดี๋ยวมันก็จะงง 1. การสร้าง helix นะ helix รูปแบบของการสร้างนะครับที่เป็นลักษณะของสปริงอ่ะ นะครับสปริงอ่ะก็คือตัวนี้เอามาทำเป็นเส้นผ่านนะฮะเอามาทำเป็นผ่าน นะครับผม 2 หน้าตัดหน้าตัดนะครับ 3 การพลิกกลับให้เป็น คือปลายของ ตัวหน้าตัดเนี่ยสามารถพลิกนอกในได้นะก็จะมาพูดถึงคือการพลิกเข้าข้างในก็คือให้มันกินส่วนพวกนี้เข้าไปเนี่ยอะไรเงี้ยนะฮะส่วนการพลิกออกข้างนอกก็จะไป ปรับใช้กับตัวผู้เนาะเป็นน็อตตัวผู้ประมาณนั้นนะครับผมเดี๋ยววันนี้จะแถมท้ายเรื่องของ โน้ตบุ๊กด้วย คามานานแล้วนะฮะคามานานแล้วนะฮะในส่วนของโน้ตบุ๊กที่ ผมได้นำเสนอไปก่อนหน้านี้นะฮะผมได้นำเสนอไปก่อนหน้านี้นะครับอ่ะเดี๋ยวก็จะมาคุยกัน โอเค ใครที่ตามมาอยู่อย่าลืมนะครับ ปรับหน้าต่างการใช้งานไปเป็น 3D Modeling เนาะก็จะเป็นแบบนี้นะฮะจากนั้นผมเปิด ไฟล์ใหม่ขึ้นมาเลย นะครับผมไม่ได้ไปดูในเรื่องของ unit เนาะอันนี้เป็น basic พื้นฐานนะฮะไม่ได้ปรับในเรื่องของ unit ดังนั้นไม่ต้องซีเรียสนะครับ ฝึกเขียนตามก่อน อ่ะโอเค เปิดไฟล์ใหม่ขึ้นมา ผมเลือกนะครับ SE Isometric Mode แสดงผลผมเลือกเป็น Realistic เลยนะครับ ประมาณนี้ test กันก่อนในเรื่องของการเขียน helix ทำความเข้าใจกันก่อนนะครับ จากนั้นก็จะมาเขียนหน้าตัดอ่ะโอเค ปรับไปเป็น top view ก่อนนะฮะปรับเป็น top view ก่อน เวลาเราเริ่มเขียนนะครับ ในส่วนของ helix หรือหน้าตัดเนี่ยนะครับ เราจะใช้ top view สลับกับตัวนี้นะ SE isometric นะครับ เพื่อให้เห็นว่าคุณเขียน radius เนี่ยหรือว่า diameter เนี่ยมันตรงตามนั้นหรือเปล่า ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ผมจะไปที่หน้า top view นี่นะครับ ผมจะเขียน helix helix ที่ผมจะเขียนเนี่ยไอ้สปริงเนี่ยผมอยากจะใส่ประมาณ10 มิลนะครับ10 มิลเนาะสูง คือจริงๆ มันแปรผกผันตามกันระหว่างความกว้างนะของเกลียวนะครับผมอย่าลืมนะครับ ความกว้างของไอตัวเกลียวไอสปริงเนี่ยนะครับความสูงแล้วก็จำนวนสปริงนะฮะอ่ะไปเลยไปลองดูกัน ไปที่ helix นะครับ คลิกจุดที่ต้องการเขียนตัวแรกเนี่ยนะครับ เราก็จะใส่ค่าอย่างเช่น ผมต้องการเขียน 10 ผมก็จะใส่ 5 enter ไป ตัวที่ 2 ผมใส่ 5 เหมือนกัน มันมีตัว top ตัวล่างกับตัวบนต้อง 5 เท่ากันนะครับประมาณนี้ ความสูงเท่าไหร่อ่ะความสูงผมใส่ที่ 10 นะครับ มันจะออกมาในลักษณะนี้ ลองปรับ อันนี้คือเห็นเนาะ เห็นเป็นลักษณะนี้นะฮะ ดังนั้นถ้าใครงงว่าเฮ้ยผมใส่ค่าถูกไหม ลองสร้างนะครับ วงกลมขึ้นมาผมใส่ 5 เหมือนกัน คือกัน เห็นไหมมันจะใกล้เคียงกันดังนั้น ไม่ได้เพี้ยนนะฮะ ไม่ได้เพี้ยนจากการสร้างเนาะ อันนี้เป็นการเช็คแบบ basic พื้นฐานเอากันจะๆเลยนะฮะ ให้เห็นกันจะๆนะครับ จากนั้นไปที่ SE Isometric จะเห็นว่าสปริงมันจะออกมาเป็นลักษณะนี้ <coughs> ทีนี้ลองพิมพ์ PR นะฮะ ขึ้นมาproperty นะครับ property ใครขี้เกียจพิมพ์ก็ไปที่หัวข้อ เดี๋ยวผมเปิดตัวนี้ขึ้นมาให้ก่อน show menu bar เนี่ยไอ้ property มันอยู่ modify ตัวแรกเนี่ย property อันเดียวกันคือกันนะฮะ จากนั้นลองคลิกไปที่ helix นะฮะโบก็ให้มันจะรายงานอะไรบ้าง height สูงก็คือ 10อ่ะถูกต้องนะครับจำนวน 3 นะครับ อันเนี้ยนะฮะมันเป็นเหมือนกับเอามาหารน่ะจำนวน 3 เอามาหารนะฮะประมาณนั้นอ่ะนะครับ ถ้าสมมติว่าผมปรับไปเป็น 4 ไป 4 เนี่ยมันจะลงตัวนะที่ 2.5 เห็นไหมครับ เดี๋ยวสมมติว่าผมเลือกที่ 4 คือเขียนไปก่อนมันสามารถปรับได้ แต่จะไปปรับมั่วไม่ได้นะ จะต้องดูหน้าตัดของตัวที่จะมาสร้างเกลียวก่อนอ่ะเดี๋ยวอันนี้จะมาพูดถึงทีหลัง ก็คือตัวนี้นี่นะครับ ทีนี้ในลักษณะของการบิดมันก็จะมีแบบนี้กับแบบนี้ เขียนไปแล้วอยากจะบิดเป็นแบบนี้ก็ตั้งได้นะผมเอาเป็นแบบนี้นะครับ กด S ออกไปนะครับ ปิด property ออกไป โอเคนะ อันนี้คือเรื่องของเกลียวก่อนนะครับในเรื่องไอ้ไม่ใช่เกลียวสปริงเออ ตัวนี้ก่อน ทีนี้มาถึงการสร้างหน้าตัด นะครับ มาถึงการสร้างหน้าตัด ผมบอกไว้ก่อนว่ามีหลายคนถามปัญหาตัวนี้มาเยอะมากนะฮะการเขียนเกลียว ผมขอบอกตรงนี้เลยว่า ผมขอแนะนำให้ดูวิดีโอนี้เป็นแนวทาง คือผมไม่ทราบจริงๆว่าปัญหามันเกิดจากอะไรนะครับ บางคนบอกว่าเกลียวมันไม่ไปบ้างแหละ โน่นนี้นั่นบ้างแหละนะครับ มันระนาบไม่ได้ เอาเป็นว่าอันนี้ basic พื้นฐานเนาะ ผมทวนให้เห็นตั้งแต่ตอนแรกเลยนะ ผมจะใช้อยู่แค่ระนาบเนี่ยอยู่แค่ 2 ระนาบคือ top กับ SE isometric นะครับ แล้วก็ตัวที่ผมจะใช้เลยนะครับ ที่ไม่มีปัญหาเลยนะแบบ basic พื้นฐานคือ sweep ฮะ เพราะอันนี้มันไม่ได้ ต้องเรียกร้องอะไรมากมายนะครับไอ้ sweep เนี่ยผมสอนไปแล้วใน basic พื้นฐานในประมาณบทที่ 2 นะครับ ใครที่ เรียนในส่วนของ 3D อยู่เดี๋ยว ตอนท้ายจะขายของด้วย จะแนะนำให้น้องๆสั่งไปดูนะครับผมอ่ะ ผมจะเริ่มเขียนในเรื่องของสปริงอ่ะไม่ใช่สปริงสิไอหน้าตัด นะครับ ผมก็จะใช้ ลายธรรมดานี่แหละอ่ะ L Enter เนี่ยนะครับ ก็เริ่มเขียนแบบนี้นะฮะ นี่ลากลงมาเลยนะครับ ใส่ 2 นะครับ S ออกไป เอากันแบบง่ายๆเนี่ยลากมา อันนี้ผมก็ใส่ 2 นะครับ ต่อตรงนี้ นะครับ ต่อตรงนี้ แล้วก็ลบเส้นนี้ออกไป join นะครับ modify join นะครับ นี่เห็นป่ะก็จะกลายเป็นเส้นเดียวกันแบบนี้นะครับ นี่คือหน้าตัดของมัน จากนั้นปรับกลับไปนะ ปรับกลับไปที่ SE isometric จะเห็นว่ามันอยู่อย่างนี้ ผมจะ copy ออกมาให้เห็น 2 ชุดก่อน นะครับ มีคนสงสัยว่า เอ้ย ถ้าระยะมัน over เนี่ย มันกินพื้นที่เยอะเนี่ย การทำเกลียวจะเป็นแบบไหนนะครับผม copy ออกมาให้เห็นก่อนนะ จะได้ตอบคำถามไปพร้อมๆกันนะครับ นี่นะฮะสัก 3 ชุด นี่นะครับ โอเค ทีนี้เรามาดูกันนะครับ ในส่วนของคำสั่ง sweep จำเป็นต้องทำความเข้าใจอะไรกันบ้างสมมติว่าไม่คิดอะไรเลยนะ ไปที่คำสั่ง sweep นะครับ คลิกไปหนึ่งครั้งนะครับ แต่ชิ้นงานเนี่ยที่เป็นหน้าตัดนะครับ ปังให้คลิกขวา enter เลือกตัวงาน นะครับ เลือกตัวงาน ปัง มันจะสร้างชิ้นงานขึ้นมาในลักษณะนี้ เห็นไหมครับ มันจะสร้างชิ้นงานขึ้นมาในลักษณะนี้ <coughs> สังเกตดูเกลียวมันจะบิดเข้าไปข้างใน ถ้าไม่ต้องการให้บิดเข้าไปข้างในทำไงอ่ะผมต้อง Z กลับมา ผม rotate นะครับ <coughs> พลิกกลับมา โอเค เหมือนเดิม เห็นไหมครับ เกลียวมันจะออกมาข้างนอกเห็นไหมนี่นะครับ ดังนั้นทำไมสรุป ถ้าสร้างขึ้นมาหมุนแล้วนะครับ เกลียวไปคนละทิศทางไม่ใช่เกลียวสิหน้าตัดนะครับ หน้าตัดมันไปคนละทิศทาง ก็ต้องหมุนมันนะครับ ก็ต้องหมุนมันแค่นั้นเองไม่มีอะไรมากนะครับ <coughs> ขอโทษที <coughs> ดูต่อนะครับ ทีนี้อันนี้จบแล้วนะในเรื่องของการสร้างมันมีเงื่อนไขบางอย่างนะครับ ในการทำ sweep ก็คือ base point จะเห็นคำศัพท์นี้เยอะมากไอ้ base point เนี่ยนะฮะรูปแบบของเขาคือกำหนดแบบไหนก่อนอื่นรูปแบบนี้ก่อนนะ ผมทวนนิดนึงนะ top view นะนี่นะครับ อันนี้คือ 5 ถูกต้องไหมครับ รัศมี 5 ดังนั้นเส้นผ่าศูนย์กลางก็คือ 10 ถูกต้องไหมฮะอ่ะทีนี้ถ้าสมมุติว่านะครับ ผมไม่ได้กำหนด base point มันนะครับไม่ได้กำหนด base point ดูนะครับ <coughs> ไปที่ sweep คลิกไปที่ตรงนี้โบะก็ให้คลิกขวา enter เลือกหน้าตัดตัวนี้นะครับ ชิ้นงานจะเป็นลักษณะนี้โอเคนะ กับ sweep ใหม่ คลิกไปที่ตัวนี้ คลิกขวา enter นะครับ เลือก base point ก่อนว่าเฮ้ย base point เองต้องเอาจากตรงนี้นะโบะก็ให้ แล้วก็ไปกดที่เส้นผ่าน ชิ้นงานจะเป็นลักษณะนี้ ลองดูความแตกต่างนะครับ ลองดูความแตกต่าง ปรับไปที่ 2D นะฮะ ปรับไปที่ 2D เห็นไหมครับ ทีนี้ผมจะพิมพ์ลอง test นะครับ ผมจะพิมพ์ 5 R5 เนี่ยนะครับเจนเป็นแบบนี้ ผมจะเอามาเทียบให้เห็นว่ามันมีอะไรที่น่าสนใจนะครับส่วนผมเลื่อนเมาส์มาจะเห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ ไอ้5เนี่ยคือความหมายคือเราไม่ได้ตัวแรกเนี่ยไม่ได้กำหนด base point นะคือเอากันเฉยๆเนี่ยวางกันเฉยๆเนี่ยใส่คำสั่งไปเฉยๆเนี่ยนะฮะจะออกมาเป็นลักษณะนี้นะครับ จากนั้นตัวนี้ที่กำหนด base point บอกว่าเฮ้ย base point ต้องอยู่ตรงนี้ มันก็จะให้เงื่อนไข มันก็จะสร้างเงื่อนไขตามที่เรากำหนดมา ดังนั้นเพื่อนๆและน้องๆต้องกำหนด base point ว่าอยากจะให้มันเริ่มที่ตรงไหนนะครับ อยากจะให้มันเริ่มที่ตรงไหน เพราะมันจะมีผลกับการเอาไปทำในส่วนของโมเดล 3D นะ ไม่ว่าจะเป็นไอ้น็อตตัวผู้น็อตตัวเมียเนี่ยนะครับ จะเป็นแบบนั้นนะครับ อันนี้คือรูปแบบที่ต้องกำหนดนะครับ โอเคนะครับ ปรับกลับไปนะฮะ ผมใช้แค่ 2 มุมมองนะ ผมใช้แค่ top กับ SE Isometric นะฮะ รูปแบบก็จะออกเป็นแบบนี้ ดังนั้นอ่ะตัวนี้นะครับแต่เป็นตัวนี้ที่ตัวงานที่ขวา enter base point กดที่ตรงนี้นะครับ ตัวงานของมันก็จะบิดที่ตรงนี้ รูปทรงก็จะออกมาที่ตรงนี้ นะครับเห็นไหมฮะรูปแบบก็จะต่างกันไปนะครับ รูปแบบของเกลียว รูปแบบของอะไรต่างๆนะครับผมโอเคเดี๋ยวกลับขึ้นมาที่ HE นิดนึง ไปที่ realistic ให้เห็นกัน นะครับนี่นะฮะ รูปแบบของเกลียวตามนี้นะครับ รูปแบบของเกลียวจะตามนี้ ผมมาดูกลับมานิดนึง นะครับจะตอบคำถามอีกตัวหนึ่ง ที่ถามกันก็คือถ้า helix เนี่ย มัน over over นี่คือมันกินพื้นที่ ตัวนี้ผมวัดให้ดูแล้วใช่ไหมครับว่ามันคือ 2 มิล นะฮะมันคือ 2 มิลผมไปที่ PR เนี่ย PR อยู่ใส่วะโอ้ยนี่นี่นะครับ แล้วคลิกที่ตรงนี้ ถ้าผมใส่ 5 มันจะเท่ากับ 2 พอดี ถูกต้องไหมฮะ มันจะเท่ากับ 2 พอดีนะครับ test นะครับ sweep นี่นี่นี่ base point นี่ นี่ นะครับ เห็นไหมฮะ มันมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้น ไอ้บางอย่างที่ว่าเนี่ย นะครับ คือรูปแบบการเข้าไปกระทำของมัน นะครับ รูปแบบการเข้าไปกระทำของมัน นะฮะผมใส่ใหม่นะ นี่ นี่ มันเหมือนกับ มันกินพื้นที่ใช่ไหมฮะ มันกินพื้นที่คือตัวนี้คือ2อ่ะ มันกลายเป็นระยะ 2 พอสร้างขึ้นมานะครับ ตัวเกลียวเนี่ยสร้างขึ้นมานะฮะ มันเหมือนกับไปทับซ้อนกัน ถูกต้องไหมฮะถ้าสมมุติว่าผมใส่ที่ เอาใหม่นะ ตรงนี้ผมให้2ผมแก้ไขตรงนี้เลยเป็น 2.1 ตัวนี้มันจะแปรผกผันนะฮะ มันจะแปรผกผันนะ ตัวนี้จะต้องกลายเป็น 10 จุด กว่าๆเห็นไหม นี่นะครับ ตรงนี้เป็น 2.1 แล้วนะฮะ ระยะนี้ ผม test ใหม่นะครับ sweep ชิ้นงาน นะครับ มันมี จะเรียกว่าอะไรอะ ระยะ ที่ไม่ได้ทับซ้อนกัน นะครับ หรือใครอาจจะมีเทคนิคอื่น อันนี้ไม่ว่านะ อันนี้ไม่ว่าผมอาจจะไม่ได้รู้เงื่อนไขตัวนี้ซะทั้งหมด นะครับ อย่างเช่น เฮ้ย มันบิดกินพื้นที่กันเข้าไปได้ครับผม โดยใช้เงื่อนไขนี้ อันนี้ก็ จะขอบพระคุณมากนะครับ ที่เอาเทคนิคมาแชร์กันนะครับ เอาเทคนิคมาแชร์กัน นะครับ แต่อย่างที่บอกเนาะว่า อันนี้คือผมใส่ให้เห็นเลยเนี่ยว่ามันอยู่ที่ step นี้ ถ้าใส่เป็น2สมมตินะครับ2เนี่ยนะครับ เงื่อนไขเนี่ยในการบิดนะครับ อาจจะไปเลือก track ที่จุดอื่นได้ไหมน้องๆอาจจะไปลองเล่นดูนะครับ เลือกบิดที่จุดอื่นได้ไหม เพราะว่าลอง test เนี่ย ถ้าเป็นตัว sweep นะครับ โดยตรงในที่นี่ นะครับ คลิกขวา enter แล้วก็ไปที่ตัวของมันนะส่วนใหญ่มันจะไม่รับนะครับ มันจะไม่รับนะอันนี้คือถ้ามันเป็นคำว่า over เนี่ยก็คือเหมือนกับเป็นรูปแบบที่มันเกินจากตัวที่มันควรจะเป็นอ่ะ นะครับผมโอเค อันนี้ก็คือเรื่องของนะครับการทำเกลียว มันถูกเอาไปใช้งานค่อนข้างเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเอาไปส่วนใหญ่ก็เราจะไปดีไซน์แบบอะเพื่อนำเสนอลูกค้า render แบบใส่ตัวชิ้นงานอะไรต่างๆก็ว่ากันไปเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเทคนิคประมาณนี้คือเอาไปปรับกับหน้างานนะเอาไปปรับกับหน้างาน โอเค สรุป1 helix นะฮะไปเราสามารถปรับแต่งได้นะครับสองหน้าตัดเนี่ยเราสร้างขึ้นมาเราสามารถพลิกได้ การหน้าตัดการสร้างหน้าตัดของตัวนี้นะฮะก็คือสร้างตั้งแต่ตอนแรกคือใช้ top นะครับแล้วคำสั่งที่ผมนี้แนะนำพูดถึงใช้ในวันนี้ก็คือ sweep ผมไม่ได้ใช้ extrude นะฮะไม่ใช่ extrude extrude เนี่ยถามว่ายากก็ยากนะถามว่าง่ายก็ง่าย ง่ายเนี่ยวงเล็บมักง่าย <laughs> นะครับผมประมาณนั้นเนาะโอเค ก็ลองฝึกกันดูแล้วกันนะครับสำหรับเงื่อนไขการสร้างนะครับ ไม่ใช่เงื่อนไขสิแต่แนะนำว่าเป็นเทคนิคดีกว่านะครับ เอาเทคนิคมาแนะนำกันมาแชร์กันนะครับ น้องๆเพื่อนๆอาจจะมีเทคนิคอื่นๆก็เอามาแชร์กันได้นะครับ ในกลุ่มนะหรือในช่อง CAD Exclusive ก็ได้นะครับผมประมาณนั้นเนาะโอเค ตอนท้ายขายของนะครับผมใน Shopee นะครับก็จะมีร้านอยู่นะครับผมน้องๆเข้าไปดู แนะนำแบบนี้นะครับ ใครที่ไม่มีพื้นฐานเนาะ <coughs> แนะนำเป็น 2023D คือ 2023D เนี่ยมันแยกเป็นงานเครื่องกลคือตัวนี้กับตัวนี้ ชุดนี้งานเครื่องกลไม่ได้สอน basic เนาะขึ้นพอมาถึงก็สร้างงานเครื่องกลเลย แต่ชุดนี้จะสอน basic พื้นฐาน งานเครื่องกลแล้วก็บ้าน 2 ชั้นนะครับ ตัวนี้นะฮะในเวอร์ชัน2020 นะ แต่ถ้าเป็นเวอร์ชันอื่นๆ ก็จะมีตามนี้นะครับ 2019 2018 นะครับ น้องๆก็ลองไปดูกันแล้วกันนะครับผม เข้าไปดูได้นะฮะสอบถามรายละเอียดที่ Line นะครับ ID Line A ตัวเล็กนะฮะ A 0 0 9 2 5 5 1 นะครับ หรือโทรศัพท์ 0985098861 สอบถามรายละเอียดได้ หรือสนใจอยากจะเรียนไม่เรียนอยากจะสอบถามโน่นนี่นั่น โทรเข้ามาได้นะไม่ติดสอนจะรีบตอบนะครับผมประมาณนี้เนาะอันนี้ก็ฝากน้องๆเข้ามาดูแล้วก็อุดหนุนด้วยกันนะครับผมเจอกันอีกครั้งในหัวข้อคือติดปัญหาก็ถามมาถ้ามีเวลาจะเอามาพยายามมาบอกว่าแนะนำว่าควรจะแก้ไขแบบไหนนะฮะไม่ได้รู้ทุกเรื่องนะฮะถ้ารู้เรื่องไหนก็จะเอามาบอกนะครับผมดูแลสุขภาพด้วยนะครับอ้อลืมไปพูดถึงโน้ตบุ๊กนิดนึงนิดนึงนิดนึงนะฮะพูดถึงโน้ตบุ๊กนิดนึงนะครับอันเนี้ยจะเอามาจะเรียกว่าเป็นขอแก้ คือผมเคยอธิบายไปนะครับในเรื่องของโน้ตบุ๊กเนี่ยและผมก็แชร์ให้สมาชิกของเราได้ทราบถึงโน้ตบุ๊กยี่ห้อหนึ่งก็คือ Lenovo เนี่ยนะครับผมยังไม่ได้ฟันธงนะกำลังรอทางในส่วนของ ตัวแทนจำหน่าย แล้วก็ในส่วนของ support ของเขาเนี่ยเข้ามาอธิบายให้ฟังนิดหนึ่งเรื่องของปัญหาตัวที่สั่งไปนะครับ เพราะตรงนี้เองเนี่ยกลัวน้องๆหลาย ๆ คนไปเจอปัญหาเหมือนกัน มันอาจจะเป็นแค่ตัวใดตัวหนึ่งใน100ตัวก็ได้นะครับสำหรับปัญหาของไอ workstation เนี่ยตัวโน้ตบุ๊ก workstation เนี่ยนะครับ มันก็เลยผมก็เจอกับตัวเองเหมือนกัน ก็เจออยู่ตอนนี้ก็รอนะครับ ใช้คำว่ารอในส่วนของตัวแทนจำหน่าย หรือว่า support ของเขาเนี่ยมาเคลียร์หน่อยอธิบายให้ฟังหน่อยว่ามันทำไมมันเป็นแบบนี้แล้วบริการหลังการขายเนี่ยนะครับผมจะเป็นแบบไหนถ้าเป็นแบบเดิมอยู่มันไม่ work นะ เพราะว่าน้องๆก็คงทราบว่าผมส่วนใหญ่ผมจะแนะนำเลยว่า workstation เนี่ยมันเหมาะกับงานเขียนแบบ แล้วก็รุ่นที่ผมชี้เป้าไปนะฮะยี่ห้อแบรนด์ที่ผมชี้เป้าไปเนี่ยตอนก่อนหน้านั้นเนี่ยคือ Lenovo นะฮะประมาณนั้นนะครับผมอันเนี้ยเดี๋ยวให้มันสะเด็ดน้ำก่อนนะครับ ให้ได้คุยกับทาง dealer ก่อนนะครับ เอากันตรงๆว่าเฮ้ยคุณจะ support ยังไง ถ้าแบบเดิมอ่ะมันไม่ work ว่ะนะก็อาจจะต้องพูดกันตามตรงนะครับ อันนี้หลายคนที่สงสัยเรื่องของตัวโน้ตบุ๊กที่จะสั่งเข้าไปใช้งานสาย draft เนี่ยรอนิดนึงนะ เดี๋ยวเอามาพูดคุยกันนะครับผมเดี๋ยวเจอกันครับ สวัสดีครับ